เอาละครับคุณผู้ชมคลิปนี้อยู่กับรถเข้าใหม่ที่ผ่อนเนี่ยสุดประหยัดเลยนะคุณผู้ชมผ่อนชิลมากนะครับคันนี้ Toyota Yaris Ativ ครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง Entry นะฮะได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นสภาพแรกรับนะคุณผู้ชมยังไม่ผ่านการปรับสภาพสปาใดๆนะครับภายในได้เบาะหนังเรียบร้อยเอาจริงเนี่ยรุ่นนี้นะก็จะคล้ายๆกับ วีออสนะคุณผู้ชมแต่ว่าประหยัดน้ำมันกว่านะครับเนื่องจากเป็น Eco Car นั่นเองใครอยากได้ความประหยัดน้ำมันแล้วก็ผ่อนชิลๆนะฮะในเรทฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับรถเข้าใหม่ครับเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่ายอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆนะกับคันนี้ครับ Toyota Yaris Ativ นะฮะได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง รุ่น Entry นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นได้ปีใหม่ๆด้วยนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับราคาค่าตัวเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์นะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพัน แค่นั้นพอนะครับในเรทฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะตลอดอายุสัญญานานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับได้ปีใหม่ๆประหยัดน้ำมันแล้วก็ได้เป็นโครงสร้างเกรด เอ รับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมนะครับสภาพแรกเข้ายังไม่ผ่านการปรับสภาพสปาใดๆนะนะครับได้เป็นสีเทาดูแลรักษาง่ายนะครับเป็นรถมือเดียวด้วยนะฮะใครสนใจนะครับหารถเก๋งเล็กนะฮะไว้ใช้งานนะครับที่เอาไว้ใช้งานแบบว่าในเมืองหรือว่าขับออกต่างจังหวัดบ้างนะครับเป็นครั้งคราวนะหรือว่าจะเป็นซื้อรถให้ลูกสาวลูกชายนะครับเอาไปใช้งานขับขี่ไปทำงานหรือว่าขับขี่ไปเรียนก็ได้นะตอบโจทย์สะดวกสบายนะครับฟังก์ชันไม่เยอะแต่ได้มาในเรื่องของราคาที่ประหยัดสุดๆนะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับได้เป็นโคมไฟ multi-reflector ใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะโอ้โหโคมไฟใสมากผู้ชม นะครับ ไฟท้ายเดิมไฟหน้าเดิมนะครับแล้วก็ กันชนด้านหน้าสีดำนะตัดสลับกับสีตัวรถแบบนี้สวยๆได้เป็นสีเทานะดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่จุกจิกนะสีนี้นะครับพวกรอยขนมงขนแมวต่างๆเนี่ยโอ้โหก็จะเกิดขึ้นได้ยากนะ นะครับนี่ไฟท้ายเอ่อขออภัยนะไฟหน้าฝั่งขวานะครับก็ไม่มีร่องรอย แตกร้าวนะครับรอยคราบเหลืองไม่มีนะฮะ เหลี่ยมสันคมนะครับตัวรถบอดี้นะผิวพรรณเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับนี่ บริเวณซุ้มโป่งล้อครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็คันนี้นะฮะนี่เหลี่ยมสันนะครับไม่มีรอยบุบนะนะครับตู้ล้อเนี่ยเขาได้เป็นล้อกระทะนะครับขอบสิบห้านะนะครับล้อกระทะขอบสิบห้าพี่เอาไปเปลี่ยนตรงแม็กได้นะเอาไปเปลี่ยนเองได้นะครับรัดมาพร้อมยางกู๊ดเยียร์นะครับแล้วก็ดอกยางลึกๆแบบนี้เลยนะฮะช่วงลงช่วงล่างเดี๋ยวเราดูแลทำความสะอาดให้ครบจบนะครับก็จะมีรอยลักยิ้มนิดๆหน่อยนะบริเวณด้านข้างนะครับประมาณสองจุดนะนะครับเดี๋ยวเราแก้งานให้นะผู้ชมคันนี้ยังไม่ผ่านการปรับสภาพใดๆนะครับไม่มีชนเข้าโครงสร้างแน่นอนผู้ชมนะครับมือเดียวด้วยนะเดี๋ยวภาษีพรบเราต่อให้ครบจบเลยพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คันนี้เนี่ยรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะแล้วก็กระจกนะครับ part เดิมโตโยต้านะฮะทุกบานเลยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันด้านหน้ารู้สึกจะประมาณสี่สิบด้านข้างหกสิบ นะครับกระจกข้างเนี่ยก็ปรับแบบ manual แบบนี้นะคุณผู้ชมนะครับแต่ขออภัยนะพับแบบ manual แต่ว่าปรับแบบไฟฟ้านะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างนี่ฝั่งนี้เนียนกริบเลยไม่มีรอยบุบรอยยุบเลย นะครับกุญแจเนี่ยได้เป็นกุญแจรีโมทนะคุณผู้ชมนะไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านข้างแบบนี้นะฮะ นี่กระจกด้านข้าง part เดิมโตโยต้านะครับนี่ นะทุกบานเลย part เดิมนะครับเรามีช่างด้วยชาญเนี่ยเข้ามาตรวจรถให้ด้วยนะนะครับอ่ามาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับนี่บริเวณรูปตัวยูไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะฝั่งนี้นะครับเม็ดอาร์คเนี่ยเห็นชัดมากผู้ชมนะครับไม่มีกลับสีมาไม่มีดัดแปลงตัวรถมาแน่นอนพี่สบายใจได้มีช่างจากภายนอกมาตรวจรถให้นะครับมาตรฐานสากลเลยเป็นหน่วยงาน inspection ต่างๆนะครับนี่นะฮะโครงสร้างดีแบบนี้นะครับใช้งานต่อได้ยาวสิบปีสิบห้าปีและภายในเนี่ยคุมความมันเป็นสีดำล้วนได้เบาะหนังเรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นเริ่มต้นคันนี้นะครับ น็อตเสาบีเนี่ยไม่มีร่องรอยการแกะการแงะนะพี่ดูได้เลยนะครับใหม่กริบเลยนะครับอันนี้ขนาดเป็นสภาพแรกรับนะผู้ชมนะครับแผ่นเพจเนี่ยนะฮะเพจเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับรถคันนี้ผลิตเดือนตุลาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับจดทะเบียนก็ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเช่นกันนะเลขตัวเครื่องเลขตัวรถเนี่ยตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ นี่นะฮะแผ่นรองตรงรุ่นแบบนี้นะครับยาริสเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ กำลังแรงม้า เก้าสิบสอง แรงม้านะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยนะครับ ใครไม่ซีเรียสเรื่องฟังก์ชันออปชันนะขอแค่แบบมีรถขับนะครับเอาไว้ขับขี่ไปทำงานนะก็กันฟงกันฝนกันแดดนะครับได้ครบจบเลยนี่นะฮะเม็ดอาร์คนะสวยมากนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีจิ้มฝั่งนี้มาแน่นอนนะครับเดี๋ยวดู รอยครีบ robot กันหน่อยนะครับนี่นะฮะรอยครีบ robot โรงงานนะครับยังอยู่นะผู้ชมนะครับ ที่สบายใจได้นะนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะเดี๋ยวผมพาชมทุกซอกทุกมุมเหมือนพี่เนี่ยมาดูรถด้วยตัวเองแล้วก็สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับจองเพียง สามพัน บาทแค่นั้นนะครับล็อกรถไว้เลยนะครับกันลูกค้าท่านอื่นเนี่ยมาแย่งจองไปก่อนนะผู้ชมนะครับไฟท้ายเนี่ยได้เป็น แอล อี ดี นะนะครับโคมไฟเดิมโรงงานนะครับแล้วก็โลโก้ Yaris Ativ มีมาครบๆแบบนี้นะครับด้านท้ายก็จะมี รอยบุบนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราแก้งานให้นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ย ยังไม่ผ่านการเก็บงานการสปาใดๆเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะแค่ล้างภายนอกเท่านั้นผู้ชม นะครับป้ายทะเบียนได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะเก้ากหหนึ่งสองเจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับพวกรอยต่างๆเนี่ยมันเกิดจากการใช้งานนะรถมือสองนะครับพี่ก็น่าจะเข้าใจเนาะนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับให้เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงตอนออกห้างเลยนะครับกระจกด้านหลัง part เดิมโตโยต้าครับไล่ฝ้ามาชัดๆเส้นไม่มีขาดแบบนี้เสาอากาศได้เป็นแบบปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาเปิดฝาท้ายให้ดูนะ นะครับโดยรวมตัวรถนะถือว่าสวยเลยนะครับ Yaris Ativ นะคล้ายๆกับพวก Vios ก็เป็น Vios นั่นแหละนะครับแต่ว่า Vios เขาเลิกผลิตไปตั้งแต่นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ก็จะเป็น Yaris Ativ ปีแรกๆเลยนะครับนี่ เม็ดอาร์ครับผู้ชมนะครับ สวยเดิมนะครับคันนี้เนี่ยถือว่าประหยัดน้ำมันสุดๆถ้าพี่เอาไปใช้งานเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์นะ นะครับขับขี่ในเมืองยิ่งประหยัดคุณผู้ชมนะครับนี่รอยครีบ robot ยังอยู่นะฮะฝั่งนี้ก็ไม่มีจิ้มมาเช่นกันนะครับรายละเอียดด้านหลังพี่ดูได้เลยนะ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับได้เป็นเบาะหนังแล้วด้วยส่วน Vios เนี่ยรุ่นเริ่มต้นเขาจะได้มาเป็นเบาะผ้านะ นะครับเบาะผ้านะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับแล้วพี่ดูนี่ น็อตไม่มีการแกะการแงะครับนี่ไม่มีการแกะการแงะนะครับโครงสร้างของเดิมนะครับนี่ เม็ดอาร์คไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีดัดแปลงตัวรถมานะครับคันนี้กับราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพี่ได้ปีใหม่ๆไปใช้งานนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีดูแลรักษาง่ายนะครับผ่อนชิวๆประมาณเดือนละ หกพัน กว่าบาทแค่นั้นรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำผ่านง่ายๆเลยนะครับขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรแค่นั้นพอนะครับ สำหรับรายละเอียดด้านข้างนะครับกระจกเนี่ยไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับมีเซ็นทรัลล็อกให้มีตัวล็อกกระจกให้กระจกข้างก็ปรับแบบไฟฟ้าแต่ว่าพับแบบ manual กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบไขนะครับพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะฮะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะเครื่องเสียงเนี่ยเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ นะครับ Vios เนี่ยเชื่อมต่อไม่ได้นะคุณผู้ชม นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอดูกุญแจนิดนึงนี่นะครับกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะเดี๋ยวกุญแจสำรองเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คให้นะว่าร้านได้ให้มาไหมนะครับรุ่นนี้นะครับมีปุ่ม Auto Start Stop แล้วก็ Traction Control ให้เรียบร้อยเลยด้วยนะถือว่าประหยัดพลังงานสุดๆเลยนะครับนี่สตาร์ทเรียบร้อยนะเลขไมล์แค่ เก้าหมื่นห้าพัน โลผู้ชม นะครับ อืมเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน โลเองนะครับเฉลี่ยหารใช้งานต่อปีนะประมาณสี่ปีนะครับประมาณ สองหมื่น กว่าโลนะครับต่อปีนะถือว่าใช้งานน้อยมากผู้ชมนะครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ นี่พวงมาลัยก็ไม่มีรอยถลงถลอกนะ นะครับเครื่องเสียงเดิมโรงงานครับผู้ชมสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับแล้วก็สามารถใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับฟังเพลงฟังวิทยุได้ด้านล่างนะครับจะเป็นระบบแอร์นะปรับแบบ manual แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นระบบ เซ็นเซอร์นะครับเตือนคาดเข็มขัดนั่นเองนะฮะนี่ ไฟฉุกเฉินนะครับอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นที่วางแก้วนะสองจุดพร้อมเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะผู้ชมหัวเกียร์ไม่มีช้ำเลยพี่ดูนะครับ สภาพแรกรับนะถือว่าใหม่เลยนะครับเบรกมือตรงกลางมาพร้อมรูเสียบ power outlet ตรงกลางแบบนี้ที่ประแขนพักศอกนะครับเก็บของได้นะฮะด้านบนก็ไฟใช้งานได้ปกติแบบนี้และที่สำคัญ signature ของเขาเลยตัวยาริสเนี่ยเขาให้แอร์แบ็กมาถึงเจ็ดใบรอบคันความปลอดภัยสูงมาก Vios ได้แค่ สองใบคู่หน้าเองนะครับ และคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะเล่มคู่มงคู่มือต่างๆมีมาครบๆแบบนี้เลยนะครับรถมีประวัตินะมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้นะผู้ชมนะครับตัวเบาะนี่ไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับแผ่นรองด้านล่างมีมาครบๆให้เลย นะฮะเป็นไงคุณผู้ชมคันนี้นะครับ ฟังก์ชันอาจจะไม่เยอะแต่ว่าพี่ได้ความคุ้มค่าแน่นอนในเรื่องของราคาแล้วก็การ การประหยัดน้ำมันนะครับอารมณ์อะไรหาง่ายอยู่แล้วผู้ชมยาริสเอทีฟแบรนด์หลักโตโยต้านะครับนี่ด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้นะเป็นโฉมซีดานนะครับยาริสเอทีฟนะนะครับใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อมาเลยนะครับติดต่อทักมาปรึกษาก่อนได้ที่เบอร์ contact ด้านล่างแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือแชทไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้า สอง นะครับ อ่า contact ด้านล่างนะผมยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านทุกเคสเลยนะครับ ไปกันต่อนะฮะ มาดูห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์นะฮะทำความสะอาดมาให้ระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่กริปเท่าไหร่นะก่อนปล่อยรถเนี่ยเราทำให้แบบกริปกริปแน่นอนเหมือนพี่ออกห้างเลยนะครับเครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์เทคโนโลยี Toyota วี วี ไอ อี นะครับเก้าสิบสองแรงม้านะฮะเบนซินล้วนเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะผู้ชมนะครับน้ำมันล้วนนะครับก็ใช้งานแบบไม่จุกจิกนะไม่ต้องกังวลเรื่อง ระบบไฟฟ้าเหมือนตัวไฮบริดนะครับใช้งานได้ยาวๆนะพี่ดูคันหน้าเนี่ย นะครับรูกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีจิ้มหน้าแน่นอนนะครับคันหน้าไม่มีพ่นสีมานะครับพี่ดูนะ สีเหมือนกันนะครับไม่มีชนหน้าจิ้มหน้ามาแน่นอนพลาสติกคลุมคันหน้าอยู่สภาพเดิมแบบนี้มาพร้อมสติ๊กเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบนะครับแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมานะยังดูใหม่ๆเลยแต่ไม่ไม่ต้องห่วงนะช่างเขาเช็คให้หมดระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบไฟเช็คให้หมดนะครับของเหลวอยู่ตามระดับมาตรฐานนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ด้วยนะฮะน็อตยึดแก้มไม่มีแกะไม่มีแงะนะผู้ชมนะครับน็อตยึดฝาหน้าไม่มีแกะเช่นกันนะครับ นี่ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่แสดงว่าเป็นของเดิมโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์รอยเหรียญบาทอยู่ครบนะฮะรูระบายอากาศกลมสวยแบบนี้เลยสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังมีให้พร้อม นะครับน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีเปลี่ยนมานะครับไม่มีชนด้านหน้าด้านหลังมาแน่นอนอ่าด้านหลังอาจจะมีจิ้มมานิดเดียวอย่างที่พี่เห็นนั่นแหละเดี๋ยวเราเก็บงานทั้งภายนอกภายในให้ครบจบนะผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้ราคาสุดคุ้มจริงเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพี่ได้ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Entry ได้ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กับเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน โลแค่นั้นคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับใครสนใจรีบโทรมาจองล็อกรถไว้เลยนะครับก่อนที่พี่ๆเนี่ยจะพลาดของดีไป นะครับอย่างน้อยเนี่ยถึงแม้ว่าฟังก์ชันไม่เยอะนะเนื่องจากเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ล้อเนี่ยพี่เอาไปเปลี่ยนเองได้นะครับเอาไปเปลี่ยนที่หลังได้แล้วก็เครื่องเสียงนะครับพี่เอาไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ได้ นะฮะแต่เบาะหนังเนี่ยนะครับเขาให้มาเรียบร้อยแล้วนะผู้ชมนะครับไปใช้ Vios เนี่ยตัวเริ่มต้นเนี่ยพี่ได้เบาะผ้านะ นะครับและที่สำคัญประหยัดกว่า Vios แน่นอนนะฮะและเครื่องยนต์ของ Toyota นะครับถือว่าการใช้งานเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับทนนะฮะอะไหล่ถูก maintenance ถูกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับคลิปนี้ผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ